คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายพฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนเด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีนักปั่นอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับเจ๊หลวยพารวยอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะเจ๊หลวยพารวยนะคะ จะพาไปลุยกับเกมนะคะ หนูทองนะคะ เกมแนวสายโดดนะจ๊ะวันนี้เกมแนวโดดนะคะ ที่เจ๊หลวย เลือกขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเกมหนูทองนะคะสำหรับ เพื่อนๆนะคะที่รับชมอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะจ๊ะสำหรับเจ๊หลวยพารวยนะคะ วันนี้นะคะ มีทุนมา 10,000 บาทนะคะ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะคะว่าเกมหนูทองเนี่ยนะคะ จะพาบวกเท่าไหร่นะคะ จะพาทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ มาเรามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาขอทุนหนึ่งไอ้ทุน ขอเบ็ด100 บาทแล้วกันนะคะ ขอเบ็ด100 บาทแล้วกันนะคะ มาขอ50หมุนนะจ๊ะขอ50หมุนนะจ๊ะ มา ดอกนี้ เน้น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 นะคะ มาปึ๊บรางวัลก้อนโตเลยนะจ๊ะเข้ามาก็ได้รางวัลก้อนโตเลยนะแม่นะ ไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดมา ไหลมาไหลมานะระดับซุปเปอร์นะคะระดับซุปเปอร์นะคะ แม่จ๋า26,000นะคะอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น เวฟนี้ว่าไม่ได้นะเวฟนี้ว่าไม่ได้นะ มาอีกแล้วรางวัลก้อนโตนะมาอีกแล้ว 2,600นะจ๊ะ 2,600นะ โอ้โหตายละ เวฟนี้มันไหลดีนะมา ขออีกหนึ่งตัวนะคะ มาอีกแล้วรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว ดอกนี้ไป 2,000นะจ๊ะแม่ดอกนี้ไป 2,000นะจ๊ะ ปังไม่ไหวปังไม่ไหวปังไม่ไหวนะจ๊ะมา ขอ ดอกนี้เป็นไง รางวัลก้อนโตมาอีกนะคะมาไหลมาไหลมา 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทนะคะดอกนี้ มา วายวายมาวายมา วายหนูทองมานะจ๊ะ 2,000 บาทไปอีกนะจ๊ะดอกนี้ มา เป็นไงเป็นไง ดอกนี้ วายเต็มเต็มนะจ๊ะวายหนูทองเต็มเต็มไปเลยจ้า รางวัลก้อนโตมาเลยนะแม่ มา มา 4,000 ยังไม่หยุด 4,000 ยังไม่หยุด 5,000 ยังไม่หยุดระดับซุปเปอร์เลยนะจ๊ะระดับซุปเปอร์เลยนะจ๊ะเรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะหยุดที่เท่าไหร่โอ้โหรางวัลดอกนี้นะจ๊ะหยุดที่ 10,000 นะจ๊ะ ว่าไม่ได้นะ มาขออีกนะคะมา แต่เรามาลุ้นกันนะคะว่าเกมหนูเนี่ยจะพาบวกเท่าไหร่นะคะจะพาบวกเท่าไหร่มาดอกนี้ รางวัลก้อนโตมาแล้วรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว มา 3,000 ไม่หยุด 4,000 ไม่หยุด 5,000 หยุดไหม รางวัลเมกะรางวัลระดับซุปเปอร์เลยนะจ๊ะ 1,000 ไม่หยุด 6,000 ไม่หยุด 7,000 18,000 นะแม่ อะไรจะมาต้านอะไรจะมาต้าน ปังไม่ไหวนะดอกนี้มา ดอกนี้เป็นไง รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วแม่ ปังไม่ไหวนะปังไม่ไหวนะ มาไหลมาไหลมา 4,000 ยังไม่หยุด 5,000 หยุดไหม 5,000 ก็ไม่หยุดระดับซุปเปอร์เลยนะจ๊ะ มา 6,000 นะจ๊ะแม่ ดอกนี้เข้าไปอีกนะแม่ 14,000 นะจ๊ะ ปังไม่ไหวปังไม่ไหวนะจ๊ะ เอาเรื่องนะจ๊ะเอาเรื่องนะจ๊ะ เต็มคาราเบลไปเลยนะแม่ มาขออีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัวนะคะ ดอกนี้เข้าไป 2,100 นะจ๊ะ เอาเรื่องนะจ๊ะดอกนี้นะจ๊ะไหลเอาเรื่องไหลเอาเรื่องนะจ๊ะ มา วายตัววายหนูทองวายหนูทองมาอีกไหม 2,000 นะจ๊ะ 2,000 นะจ๊ะ มันไหลดีเว้ย มันไหลดีนะ นี่ นี่ดอกนี้นะคะรางวัลก้อนโตนะคะ มา ไหลมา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 นะคะ 4,000 หยุดไหม 4,000 ไม่หยุด 5,000 ไม่หยุดนะจ๊ะ ระดับซุปเปอร์เลยนะจ๊ะ มา 5,000 6,000 ไม่หยุดมาลุ้นกันนะ ดอกนี้นะแม่ 10,000 นะจ๊ะ 10,000 นะจ๊ะหยุดที่ 10,000 นะจ๊ะ ปังไม่ไหวนะแม่นะ ปังไม่ไหวนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะเจ๊หลวยพารวยก็ได้มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะต้องการโปรโมชั่นดีๆหรือว่าเทคนิคดีๆแบบนี้นะจ๊ะก็กดลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะกดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เจ๊หลวยพารวยได้จัดสรรไว้ให้แล้วนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเลิกได้ก็เลิกนะจ๊ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะจ๊ะฝากเท่าไหร่ก็ฝากได้นะจ๊ะฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะฝากถอนเป็นระบบออโต้นะจ๊ะฝากถอนเป็นระบบออโต้ลองรับฝากถอนผ่านระบบ True Wallet นะจ๊ะลองฝากกันเข้ามาเล่นนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากฝากอยากเล่นอยากปังเหมือนเจ๊หลวยพารวยนะคะอยากฝากเข้ามาเล่นกดที่ลิงก์นั้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า